ยังไม่พร้อมเหรอ พร้อมไหม พร้อม
ไหม
โอเคพร้อมนะ
ถอดกุตี้แป๊บนึง ตั้งตั้งหัวก่อน ตั้งหัวก่อน
อ่ะคุณจ๋า
ค่ะ
เห็นแถลงการ
เออหลังจากที่เมื่อวานเราได้มีการให้สัมภาษณ์ไป
เออ ที พี เอ็นแถลงการโพสไอจีสตอรี่และ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ได้เห็นผ่านๆไม่ได้ดูละเอียดเพราะว่าเมื่อกี้ร่วมงานเอ่อ Miss Universe ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า อยู่ แต่ว่าก็ก็พอจะจับใจความได้อยู่ค่ะ
เราอ่านแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือถ้าให้พูดตรงๆเลย จดหมายที่เราเคยได้รับก่อนหน้านี้กับสิ่งที่เขาแถลงออกมาวันนี้อะมันไม่ตรงกัน อืม
เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันคนละหนังคนละม้วนน่ะกับตอนแบบอาสิ่งที่สัมภาษณ์เมื่อวานกับสิ่งที่เขาแถลงการออกมาวันนี้
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นหนังคนละม้วนกัน
คือสำหรับหนูอ่ะมันมีแค่หนังม้วนเดียวก็คือความจริง อืม
ที่เขาบอกว่าเขา
เขาติดต่อ
แจ้งให้เราไปรับเงินสองครั้งแต่เราไม่ไปเอาเรื่อง
สองครั้ง
ค่ะ
นี้ก่อนจริงไหมคะ
ค่ะ คือเอ่อจากที่ได้อธิบายไปเมื่อวานแล้ว คือหลังจากที่มีการเอ่อส่งจดหมายยกเลิกไป แล้วหลังจากที่เขาได้มีการไลฟ์ออกมา เขาได้ส่งจดหมายมา ว่าให้เรากลับเข้าไปรับเงิน แต่มันก็มีเงื่อนไข เอ่อที่มันก็ลิงก์กับสัญญาเดิม เพราะฉะนั้นเราก็อย่างที่บอกรู้สึกว่าคือเนื้อหาหลายอย่างมันออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าอืมเจตนามัน มันยังไงแล้วเราก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกปลอดภัยกับการกลับเข้าไปอยู่ในในสัญญาแล้ว อืม
แต่ว่าอีกอันที่เขาชี้แจงมาคือเขายืนยันว่ามันไม่มีข้อความไหนที่บอกว่าให้เราแบบกลับมาอยู่ในสัญญานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมไม่มีการโอนเงินมาล่ะคะทำไมต้องให้เรียกเข้าไปรับ อืม เพราะว่าจริงๆ สมัยนี้ทุกแบบ transaction ในการในการจ่ายเงินมันก็เป็นออนไลน์อยู่แล้ว จริงๆ การจ่ายเงินนะคะมันตอนณวันเนี้ยคือมันผ่านมาไม่ใช่แปดเดือนแล้วนะ มันผ่านมาสิบเดือนแล้วจากแต่ตอนที่เรื่องเกิดขึ้นนะคะมันผ่านมาแปดเดือน คือขอพูดตรงๆว่าเราได้ให้ระยะเวลาที่มันเหมาะสมมากๆมากๆแล้วจริงๆ แล้วเราก็ได้ทำงานให้เขา หนูเชื่อว่าทุกท่านที่แบบอยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ตรงนี้หรือว่าที่เป็นแฟนนางงามอ่ะเห็นหนูออกงานกับ TPN ตลอด แล้วก็ทำเต็มที่ตลอด แล้วเราออกค่าใช้จ่ายเราเต็มที่กับทุกงานจริงๆ
การที่เขาร่อนแถลงการออกมาแบบนี้ตัวเราเองเราโอเคไหมหมายความว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นการตอบกลับโต้กลับ
อืม
เราไหมคะ
คือหนูมีหลักฐานทุกอย่าง เรามีสัญญาที่เราเคยได้รับมา เรามีจดหมายแรกจดหมายที่สอง เรามีเรามีทุกอย่างค่ะ เรามีทุกอย่างที่มันเป็นข้อเท็จจริง แล้วเรามี ก็มีพยานอีกเยอะแยะมากมายอืมจริงๆอย่างที่บอกอะค่ะพูดคำเดิมว่าอยากให้เรื่องนี้มันจบด้วยดีแล้วก็ความจริงมันก็คือความจริงเนาะแบบคือคือเรื่องที่หนักใจคือรู้สึกว่าอะไรที่มันออกมาในสื่อหลายๆอย่างอะมันมันบิดเบียนบิดเขาเรียกว่าบิดบิดบิดเบือนขอโทษค่ะมันบิดเบือนไปไปค่อนข้างเยอะแล้วแล้วหนูก็รู้สึกแบบ
บิดเบือนบิดเบือน
ถ้าถามว่ามันก็ไม่สบายใจในในมุมนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้เคยอยากสร้างปัญหาเราเราทำงานมาเราก็ให้ให้เกียรติทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาตลอดเราก็ อยากให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไปอืมเราไม่ได้อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
เพราะว่า
อืม
ตอนนี้หลายคนเขากำลังเข้าใจผิดตรงที่ว่าทำไมเรายกเลิกสัญญาแล้วทำไมจะทางนั้นจะต้องจ่ายเงินให้เราเมื่อในเมื่อเราเราขอยกเลิก
ให้กับเรา
เหมือนเราผิด
สัญญาเออ
คือในใน process ตรงนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของของทนายเจรจากันแต่ว่าเงินรางวัลการประกวดมันคือเงินรางวัลการประกวดเนอะมันไม่ใช่เงินรางวัลในการอยู่สัญในการอยู่ในสัญญาแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นี่มันมันไม่ได้หนูไม่ได้ออกมาแถลงเพื่อแบบว่าทักทวงเงินรางวัลหรืออะไรก็ตามแต่หนูก็แค่ออกมาแจ้งว่าหนูได้ยกเลิกสัญญาไปแล้ว อืม
ในรายละเอียดสัญญาค่ะถ้าเกิดเกิดการยกเลิกสัญญาขึ้น
ค่ะ
มันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรไหมว่าฝ่ายใดถ้าทำผิดกฎแล้วเออต้องเป็นคนเสียค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยในสัญญามันมีแบบนี้ไหม
เสียค่าปรับไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือในสัญญามี detail ค่อนข้างเยอะหนูอาจจะจี้ลงไปในรายละเอียดอาจจะไม่ได้เพราะว่าในในสัญญามันก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคะหนูก็ต้องให้ เอ่อ ต้องให้ทนายดูแล้วก็มันก็ภายใต้สัญญามันมันไม่สามารถออกมาพูดเอ่อ in public ในในสาธารณะได้ได้เยอะขนาดนั้นอืม
แต่แต่ซูอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาเหมือนแบบก็มีคอมเมนต์บอกว่าจริงๆเราควรจะต้องเสียค่าปรับ
ค่ะ
เอออยากจะบอกหรืออยากจะชี้แจงอะไรให้เขาฟัง
คำหนูว่าคือถ้าถ้าเราไม่เจตนาเราตั้งแต่แรกก็คือหนูเซ็นสัญญาประกวดจบหนูเซ็นสัญญาหนูทำงานอย่างถูกต้องมาตลอดถ้าในวันนี้จะให้หนูเสียค่าปรับจะให้เสียค่าปรับเพราะอะไรจะให้เสียค่าปรับ
อืม อืม
เพราะหนูไม่ได้เงินหรอแล้วหนูก็คือเหมือนปกป้องสิทธิของตัวเองโดยการยกเลิกสัญญา คิดว่าหนูควรเสียค่าปรับจริงๆหรอคะ
อืม
อืม
แล้วในกฎแล้วในสัญญาค่ะในกรณีที่ TPN ไม่จ่ายเงินรางวัลเราเขามีความผิดอะไรไหม เงื่อนไขที่ตกลงกันพูดได้ไหม
อาจจะพูดอาจจะพูดได้ไม่เยอะแต่หนูว่าในรูปแบบกฎหมายอะมันก็ต้องมีคุ้มครอง
อ่า
อยู่แล้วตรงนี้เนาะเพราะว่าสัญญามันก็มันก็ มันก็ต้องอยู่ในพื้นฐานความถูกต้องแล้วก็ มนุษย์ทุกคนเนาะเราทำงานเราก็ต้องต้องได้รับเงิน อืม
ก็คือตัวสัญญาต่างปกป้องสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายถูกไหมคะมองอย่างนั้นไหม
หนูว่ากฎหมายค่ะปกป้องสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายแต่สัญญาก็อย่างที่บอกขอให้ทนายเป็นเป็นผู้เจรจาแล้วกันยกเว้นยกเว้นถ้าจะมากางสัญญาทั้งสองฝ่ายก็ถ้าตกลงตามนั้นหนูก็ยินดีเหมือนกัน
ณตอนนี้ซูตั้งรับเตรียมตัวเตรียมใจไว้ถึงขั้นเจรจาให้จบลงได้ด้วยดีหรือว่ามันมีการฟ้องร้องขึ้นมาจริงๆเออถึงถึงขั้นไหน
จะเอา
อยู่ที่ว่าเขาอยากได้ถึงขั้นไหน ใช่เพราะว่าหนูว่าอยากจบด้วยดีอยู่แล้วอืมแต่ในวันนี้คือถ้าถามว่า
อืม
มาเต็มที่เราก็ไปเต็มที่เหมือนกันค่ะใช่
ถ้าพอทางโน้นออกมา ก็กลับออกมาชี้แจงออกมาอะไรอีกเรายังไงคะคือเราแบบ
โต้กลับไหม
เราจะสู้กลับไหมหรือว่าเราก็ปล่อยแล้ว
คือมันมันอยู่ที่ว่าสิ่งที่ออกมามันเป็นความจริงหรือเปล่า แต่หนูว่าไม่ไม่ได้เชื่อในการที่แบบว่าเราจะใช้สื่อเป็นการโจมตีซึ่งกันและกันแล้วในวันนี้หนูก็ไม่ได้หนูไม่เคยโจมตีก่อนแล้วหนูไม่เคยโจมตีกลับด้วยสำหรับหนูหนูอธิบายใน part ของหนูว่าอะไรมันคือความจริง
แล้วจริงๆแล้วเราเราอยากให้มัน
อืม
อยากให้มันจบแบบไหน
จบแบบ จบแบบ
เหมือนพูดแยกทางกันด้วยดีค่ะอืม
เป็นการ เป็นสัญญาเป็น
ก็อย่างที่หนูยกนี่อย่างที่หนูแจ้งว่าหนูยกเลิกไปแล้วใช่ค่ะแล้วทนายก็บอกว่าคือทนายเขาเป็นคนเช็คเป็นคนดูรายละเอียดทุกอย่างให้ทนายก็พูดว่าสามารถยกเลิกได้ยกเลิกยกเลิกไปแล้วอืม
พอมันมาถึงพอมันต้องเดินมาถึงจุดเนี้ยค่ะเรานึกเสียใจย้อนหลังไหมว่าเรา
อืม
ไม่น่าเลย
ตัดสินใจถูกไหมในการประกวดหรือว่าไม่น่าประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่จะประกวด
ไม่ค่ะหนูคิดว่า เราเลือกที่จะทำอะไรในชีวิตแล้วแล้วเราได้ทำอย่างเต็มที่ไปแล้วบางคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าแต่หนูคิดว่าหลายๆคนก็ได้เห็นแล้วหนูว่าเชื่อในใจหนูจริงๆว่าเรื่องเนี้ยมันจะจบลงด้วยดีเพราะว่าเรายึดหลักความจริงความถูกต้องและเราก็ทำทุกอย่างด้วยใจที่มันเต็มที่ อืม
เสียใจไหมคะที่ต้องเจออะไรแบบนี้
ก็เสียใจค่ะ เสียใจอยู่แล้วเพราะว่า เราอย่างที่บอกเราเป็นคนทำงานมาเนาะเราก็ตั้งใจทำงานมาตลอดและอย่างที่บอกก็ไม่เคยมีปัญหา เอ่อเรื่องอะไรแบบนี้เลยแต่ว่า หนูคิดว่า มันก็ต้องเดินต่อไปเราก็ต้องสู้ด้วยความจริง
ทำให้เข็ดกับการประกวดนางงามไหมอ่ะ
หนูว่าหนูว่ามันเอามาวัดกันแค่นี้ไม่ได้หรอกค่ะใช่
ถามจริงๆถามฝั่งถามฝั่งตอนนี้เรายังอยากได้เงินอยู่ไหม
อืม โหหนูว่าเรื่องนี้ก็อาจจะต้องอย่างที่บอกมันเอาเป็นรายละเอียดระหว่างทนายคุยกันดีกว่าคือถ้าหนูตอบว่าไม่ทุกคนจะเชื่อไหม <laughs> เชื่อไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ เนาะทำงานมันก็ทำงานมาแล้วอะค่ะอืม
เราอยากได้ไหมเงินเนี่ย
ช่วยอยาก
พอมันพอปัญหามันคาราคาซังมัน บั่นทอนเราหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยสุดท้ายเรารู้สึกว่าแบบถ้าต้องเจออะไรแบบเนี้ย ยังอยากได้อยู่ไหมเนี่ย
อย่างที่บอกค่ะเอาให้ให้ทนายเป็นคนเป็นคนเจรจาดีกว่า อืมเพราะว่าเราเรารู้ว่าอะไรมันถูกต้องแต่ว่าณวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่เราฝั่งเดียว อืมเขาอาจจะคิดว่าที่เขาไม่ให้เพราะเขาอาจจะคิดว่าไม่ถูกต้อง อืม
อยากมีอะไรอยากบอกกับ TPN ไหมคะ
ก็ หนูรู้สึกว่าหนูให้เกียรติในในการทำงานมาตลอด แล้วก็หนูคิดว่าทาง TPN ก็น่าจะทราบเนอะว่าหนูก็เป็นคนที่ น้อมรับกับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการประกวดหลังจบการประกวดแล้วก็การทำงานทุกอย่าง หนูคิดว่า เรื่องนี้มันไม่ได้จำเป็นจะต้องยืดเยื้อ ไปต่อแบบยาวๆ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องมี มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ complex อะไรที่จะจำเป็นจะต้องมีการแบบว่าโต้ตอบกันอะไรกันขนาดนั้น หนูคิดว่าเรื่องนี้มันสามารถจบได้แล้ว
เรากลัวไหมว่าเดี๋ยววันนี้พอเราให้สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแถลงการณ์ออกมาอีก
ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วค่ะให้พูดตรงๆเออมันก็มันก็ก็อย่างที่บอกก็คือมันก็เจอมาสองสามครั้งแล้ว คือตั้งแต่ครั้งที่ไลฟ์แล้วก็รู้สึกว่าฟังแล้วก็แบบรู้สึกแบบ จริงๆหรออะไรเงี้ย แบบเอ๊ะมันมันมันไม่ใช่แล้วอย่างที่แบบหนูเคยได้ได้ feedback กลับไป ตามความจริงแล้ว แล้วเออมันก็คงถ้าผ่านไปเรื่อยๆก็คงอาจจะต้อง แต่ยังไงอะความจริงมันก็คือความจริงอะความจริงเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันก็ต้องออกมาอยู่ดีอะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟเลยนะคะ
เอาแล้วจะถือแก้วหรือถือไฟครับ